ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง
คุณกอเดนะครับเป็นผู้มีเบาหวาน ตอนนั้นเนี่ยตรวจเจอว่าเป็นเบาหวานเมื่อสักกี่ปีมาแล้วครับ
ตอนแรกๆไปตรวจเช็คเบาหวานนะเพราะว่ามันผิดปกติอยู่ๆก็เกิดอาการ เยี่ยวบ่อยทั้งคืนทั้งวันเยี่ยวแล้วก็หิวน้ำ
ครับ
มันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไปพอดีไปเจอกับเพื่อนที่เมืองใช่ไหม เจอเพื่อนเพื่อนบอกว่าทำไมตัวคุณมันผอมอ่ะว่าทำไมอ่ะผอมผมไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้า
อืม
ทำไมผิดปกติอ่ะผมก็กลับไปบ้านก็เอ๊ะทำไมตัวเราผิดปกติผอมเยอะนี่
อืม
ก็รีบไปหาหมอ หมอตรวจว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะ เช็ดดูก็ขึ้น108เบาหวานตอนแรกๆ108หมอก็ให้
ครับ 180ฮะ
180 หมอก็ให้ยากินยา
อืม
กินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
ครับ
พอกินกินกินประมาณ กี่เดือนไม่รู้ก็ให้ยาหมอตรวจว่าเป็นความดัน
อ้าว
ขึ้น ก็ต่อให้ยาความดันต่อ
ครับ ความดันอีก
ความดันอีกก็กินขวดไปกินกินกินมาก็หมอว่าเอ้าคุณเป็นกระเพาะเนี่ยปวดท้อง
เป็นกระเพาะอีก
ไปบอกหมอว่าทำไมอ่ะปวดท้องหมอว่าเป็นกระเพาะเอ้าให้ยากระเพาะกินเป็น4แล้วนะ
อ่า อ้าว สี่แล้ว
ยาเบาหวานอย่างเดียวนี่ไม่ใช่ อย่างเดียว4 อย่าง2อย่างเลย
สอง อ่าฮะ
แล้วก็ กินยากระเพาะด้วยพอกินยากระเพาะเสร็จ ไปตรวจหมอว่าเอ้าคุณนี่โรคไขมันในเลือดต่
สูงอีก
อให้ยาต่อไปอีก กินยาไขมันในเลือดต่อพอกินกินเสร็จ ประมาณอยู่ประมาณ6 ปีกว่าเกือบ
ครับ
7 ปี หมอตรวจว่าเอ้าคุณก็ดีคุณกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อม
อ้าว อ้าว
ก็ต่ออีก
โอ้โรงพยาบาลนี้ดีนะให้มาเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะ
หมอบอกว่าไตคุณมันเสื่อมคุณกินไม่ได้แล้วคุณต้องฉีดยาอย่างเดียว
โอ้
หมอบอกว่าต้องฉีดยาอย่างเดียว แต่ยาเบายาอันนั้นต้องกินยาความดัน
ดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
แกฉีดไอซูลิน
อินซูลินเข้าไป
นี่ยังมีอยู่เลยนี่ เอามาเลยให้อาจารย์ดูเลย
ต้องพกติดตัว
ถ้าพกติดตัวไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดู
เดี๋ยว
มาให้ ทุกเดือนทุกเดือนเลยไป
คือคุณเป็นเบาหวานหนักๆใช่ไหมต้องฉีดอินซูลิน
ฉีดหมอว่าฉีดวันละ2 เข็ม
เหมือนพวกติดยาเลยนะ
เมื่อเพราะติดยาเลย ตอนแรกๆไปฉีดที่อนามัยวันละ2
แต่ก็ติดจริงๆครับเนี่ย
ครั้งใช่ไหมตอนเช้าตอนเย็น
ครับ
อ้าวพอไปหาอนามัยมันเสียเวลา หักฉีดเอง เหมือนก็ฉีด
ก็คือควักมาดูดฉีด
จุฉีด
เข้าตรงไหนฮะ
ก็หน้าท้องนี่ หน้าท้องบางทีก็ตรงนี้
<laughs> เป็นเวลาประจำไหมฮะ
เป็นเวลาแล้วตอนเช้าเข็มหนึ่งตอนเย็นเข็มหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
4 ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลย4 ปี4 ปีไปไหนไปซาอุก็ถูกไปซาอุ
ก็ต้องพกไปด้วย
พกไปด้วยมันขาดไม่ได้
เออเป็นพวกติดยาจริงๆอืม
ติดยา โมว่าต้องพาไปตลอดนะ
ครับ
ก็พาไปซาอุนุ่งเป็นกระป๋องเลย
อืม
พาไปแล้วก็กลับมาก็พอดีเจอกับหนองเซะ
ครับ
หนองเซะผมไปละหมาดที่มัสยิด เจอกับเซะไปละหมาด ผมลงมาจากมัสยิดลงเซะก็ถามว่า คุณเป็นโรคอะไรมั่งผมว่าไม่ผมเพิ่งตึงนอนเนี่ย ขับรถกลับ เพราะว่าผมไม่น่าเชื่อแล้ว คุณไปหาหมอไปหา ใครของนี่ผมไม่เชื่อเท่าไหร่แล้วเพราะกินกันเยอะแล้ว
ครับ
กินเยอะท
อืมคือุไปหาหมอมาเยอะแล้ว
กอย่าง เยอะแล้วหมอบ้านหมออะไรก็ไปหาทั่วแล้ว
ไม่หายไม่ดีขึ้น
ไม่หาย อยู่กับอันนี้ กับเค้นอย่างเดียว
อืม ครับ
ที่อยู่ได้ แล้วก็พอเจอครั้งที่สองเซก็ถามอีก คุณเป็นโรคอะไรบ้าง เพราะว่าเป็นเบาหวานเอาโรคกลับไป
อืม
ไม่นางฟังเซ พอดีวันหนึ่งครั้งที่สาม นั้นเซไปรักษาเพื่อนที่บ้านนะเป็นโรค
ครับ
ปวดในท้องแล้วก็หอบ เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยเพื่อนที่บ้านนะใกล้กับมัสยิด
ครับ
แล้วก็เพื่อนนั้นนะแนะนำบอกว่า คุณ ต้องมาฟังคุณมันบรรยายเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมหน่อยสิ
อ่าอ่า
ว่า แกว่าเรามาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรให้มาฟังเนี่ย
ครับ
ผมก็ เข้าไปแวะบ้านเพื่อนนั่นแหละไปฟังเขาบรรยาย เล่าเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจว่าตอนแรกใช่ไหม
อืม
น่าสนใจ ก็เลยถามเพื่อนที่กินแล้วนั่น คุณกิน อาหารเนี่ย
เป็นยังไง
กินเนี่ยโอ้ดูร่างกายแข็งแรงดิตอนแรกแกนั่งเดือนหนึ่ง2 ครั้งเข้าโรงพยาบาล
ครับ
เพราะเรารู้ในหมู่บ้านเราเนี่ย
อืมอืม
เรารู้แหละตัวเขามันเป็น แกดีเราถามว่ากินของเนี่ยกินของนี้นั่นแหละ เราว่าจะลองบ้างนะแล้วก็กลับไปเอาตังค์มาเอาที่เซะ มากินกับกระปุกเดียวใช่ไหมพอกินกระปุกแรกรู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไร ตอนแรกมันก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวกเอว
ครับ
อยู่ไม่ได้เลยแล้วก็ พอเข้ากระปุกที่สองก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่นะฮะแล้วก็กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ ฉันฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอ กินสามกระปุกนี้ ท้องก็ไม่อึกไม่อะไรไม่แน่นสบายดี
ไม่ปวดไม่อะไรเลย
ร่างกายก็หน้าเมื่อก่อนนี่หน้าซีดนะ
เออนี่ผิวพรรณดูไม่เหมือนคนเป็นเบาหวานเลยนะฮะ
เมื่อก่อนนี่หน้าซีดนะ
ครับ
ตัวมัน ทองนี่ อุกอันนี้เลย
บวมท้องบวม
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็คดูก็ ดีขึ้นดีขึ้น
น้ำตาลเหลือเท่าไหร่ฮะ
น้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็วันที่11ที่แล้วนี่87
โอ้
87ตอนนี้
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะ
ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอ
ยาทุกตัวของอื่นตั้งแต่เจอกับ BIM ไม่เคยกินเลยยานู้เอาอันนี้อย่างเดียว ของนู้เลิกตั้งแต่เจอครั้งแรกเลย
ครับ
ทิ้งหมดเลยของนู้ ของความดันไขมันอะไรก็
ไม่กินเลย
ตัดไม่กินเลย
โอ้
กินแต่ BIM อย่างเดียว
อันนี้
BIM กับอันนี้
กับฉีดอินซูลิน
กับฉีดอินซูลิน
โอเคเดี๋ยวลองถามอาจารย์ดูนะครับว่า ตอนนี้ยังฉีดอินซูลินอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เลิกแล้ว
อ๋ออินซูลินก็ไม่ฉีดแล้วเหรอ
ไม่ฉีดแล้วเพราะว่ามันตามเยอะแล้ว
อ๋อน้ำตาลต่ำ
ตาม
ลดลงแล้วอ่าฮะเดี๋ยวอาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับ
คือโดยปกติเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้หยุดยาของหมอนะคะ
ครับ
เราต้องทาน BIM ร่วมไปด้วย ยาของหมอก็ยังต้องใช้อยู่ตามปกติ แล้วก็ไปตรวจร่างกาย หลังจากที่ BIM ไปสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม
ไปตรวจร่างกาย ถ้าอาการดีขึ้นหมอเขาจะลดยาเองนะคะ
คือให้เขาเห็นเอง
เราต้องให้หมอค่ะให้หมอเป็นผู้ลดยามันจะดีกว่า
ครับ
อย่างของคุณ
กอเด
อะไรนะกอเด ตอนที่หยุด BIM ไปเลยนะ หยุดยาหมอ ไปเลยเคยหยุดไหมคะ
เคยตอนแรก
แล้วตอนแรกแล้วเป็นไงฮะน้ำตาล
ตอนแรกๆ น้ำตาลขึ้น500
นั่นนะสิคะ
โอ
เพราะ
้
คือค่ะคืออันนี้
ว่า
เกือบตายแล้วนั่นน่ะ
เราเป็นค่ะ
เกือบตายหมอ
เกือบตายค่ะ
ทุกคนเลยเอาเตียงเอาอะไรให้นอนแต่ผมว่าผมไม่เป็นไรร่างกายดีทุกอย่างว่าแข็งแรงดี
ค่ะ
แต่น้ำตาลขึ้น
ค่ะ
แต่น้ำตาลขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราตอนแรกเราไม่รู้
ค่ะ
เราหยุด
ตอน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เดือนแรกแรกนั้น
ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้ ตอนหลังก็ใช้อินซูลินคู่ไปกับ BIM ใช่ไหมคะ ค่ะคือ BIM มันจะค่อยๆทำงานมันจะไม่รวดเร็วเหมือนยานะคะเพราะว่าร่างกายจะต้องปรับสภาพก่อนตะกี้ฟังคุณกอเดเล่าตั้งแต่เริ่มเบาหวานตามมาด้วย
อืม
ความดัน
กระเพาะความดันกระเพาะ
แล้วก็ไขมันในเลือดสูงแล้วกระเพาะแล้วก็ตามมาด้วยโรคไตอันนี้เป็น
ครับ ครับ
เรื่องปกติของโรคเบาหวาน
อืม
เพราะโรคเบาหวานเนี่ยน้ำตาลมันสูงใช่ไหมฮะพอน้ำตาลสูงเนี่ยเลือดมันจะข้นร่างกายต้องพยายามขับน้ำตาลออกถูกไหมฮะก็จะฉี่บ่อยเพราะเราฉี่บ่อยน้ำจะหายไปเราก็หิวน้ำก็ต้องกินน้ำเยอะขึ้น
อืม ผิวน้ำก็กินอีก อ่าฮะ
แต่ทีนี้การที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันจะไปทำลาย ระบบประสาท ซึ่งต่อมาก็จะทำให้เกิดการชาการอะไรไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
ใช่
แล้วก็หลอดเลือดมันก็จะความยืดหยุ่นไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความดันขึ้น
อืม
มันก็จะตามมาด้วยความดัน แล้วเมื่อการยืดหยุ่นไม่ดี ไขมันมันก็มักจะไปเกาะ เพราะฉะนั้นผลตามมาก็
ครับ ไขมันสูง
ไขมันในเลือด
สู
สูงแล้วก็ไปเกาะตามเส้นเลือด
อ่า
เพราะฉะนั้นยามันก็จะตามมาเป็นชุดเลยตั้งแต่ยาเบาหวาน ยาความดัน ยาลดไขมันในเลือด แล้วเราก็จะเครียดกับโรคของเรา
อืม
หรือยาบางอย่างก็มีผลต่อโรคกระเพาะเป็นต่อกระเพาะอาหาร เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็จะมีผลที่กระเพาะอาหารด้วย
ครับ
แต่ทีนี้ยาเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีผลที่ไต
อืม
แล้วถ้าเรากินยาเยอะๆเนี่ย ไตมันขับไม่ทันอะไรเงี้ยท้ายที่สุดผลที่ตามมาก็คือโรคไตตามมา
โอ้
ค่ะของคุณกอเดนี่โชคดีที่ได้มาเจอ BIM
ได้เจอ
เจอก่อน
นะคะ
BIM ก่อน
นะ อ่าทุกวันนี้นี่ปกติละ
ค่ะ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ
87
ความดัน
ความดัน103
103โอ้ไขมันแล้วครับ
ไขมันหมอไม่ได้บอก
หมอไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าก็แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
BIM ปริมาณยังไงครับวันละ2 เม็ด
เช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งแต่ รับบิน6 เดือนไม่ขาดเลย
ครับ อืม
ไม่ค่อยขาด
ครับ
6 เดือน
ถือว่าสุขภาพแข็งแรงมากนะฮะ ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะ
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่งแล้ว
นะ <laughs> อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้จะมีผลไหมครับระดับน้ำตาลลดลงแล้ว แต่ว่าอินซูลินเนี่ยไม่ฉีด หรือว่ายังต้องฉีดต่อไปฮะ
ก็ถ้าระดับ น้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับปกติก็ไม่จำเป็นต้องฉีดนะคะเพราะว่าไม่ได้มีภาวะที่เป็นเบาหวานแล้วนะคะ
ครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ
ค่ะไม่เป็นค่ะ
อืม
นิดเดียวครับคุณกอเด คุณตรวจเลือดของคุณเองหรือเปล่า ตรวจน้ำตาลเองไหม
หรือไปตรวจที่
ไป โรงพยาบาลหรืออนามัย
ไปโรงพยาบาล
จริงๆชุดตรวจน้ำตาลเดี๋ยวนี้มัน หาได้
ครับ
นะกรณีที่เราเคยมีน้ำตาลถึง500เนี่ยนะครับ
อืม
ผมว่าควรจะตรวจน้ำตาลเองบ่อยๆนะซื้อชุดมันตรวจน้ำตาลเองได้นะครับ
นี่ก็ไปตัวอาทิตย์บางทีครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ได้ตรวจที่อนามัย
อ๋อครับอ๋อครับ
อ๋ออยู่ใกล้
ใกล้
นะครับ
อ๋อครับก็ถ้าสะดวกก็ไม่เป็นไรแต่ผมกำลังจะบอกว่าเนื่องจากเราเคยขึ้นไปถึง500นะฮะระยะนี้
อนามัย ครับ
เรายังไม่แน่ใจ นะอย่าไปประมาท เดี๋ยวเกิดว่า87ฉันจะไป เที่ยวซาอุ อีกสักครั้งหนึ่งไป แล้วก็พบว่าไม่ไปเอาอินซูลินไปไม่เอาอะไรไปเดี๋ยวต้องไปขึ้นเอาตรงนั้นน่ะ
เออ เอออันตราย
ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นยังคงต้องดูแลตัวเองอย่างขมักเขม้นต่อไปนะครับ
ยัง
ครับครับ
ครับ
Operation BIM ของเราไม่ใช่ยาวิเศษนะ
ครับ
คือทำให้เราถึงระดับนี้ได้ก็เก่ง แต่เรายังต้องดูแลตัวเราเองต่อไป ผมก็แนะนำว่าถ้าหากว่าวันนี้กินวันละ2 เม็ดแล้วมันอยู่อย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็กินมันไปเรื่อยๆ2 เม็ดนะ
ครับ
ทีนี้ผมอยากจะถามว่า อยากจะถามว่า แล้วภาวะไตของเราเป็นยังไง
อืม
ว่า ไตนั้นมันแค่ว่าเสื่อมแค่นั้นว่าไตเสื่อม
เสื่อม
เสื่อมแล้วกลับมาปกติ
ยัง
ยังนะครับตรงนี้เองก็คงจะต้อง ดูแลภาวะไตต่อไป
เรื่องไตด้วย
นะครับ
นะครับ
ก็แคปซูลของเรามันจะช่วยตรงนั้นด้วยนะครับ
ครับผมเอาละครับขอบคุณคุณอุดมพรกับคุณกอเดมากครับ